อาเพชรพารวยสวัสดีที่สุขุสุขคนครับผม มาตามแนวทางลาวพัฒนา อาจารย์ฉลองกันพี่น้อง วันศุกร์ ที่29พฤศจิกายน2567เมื่อวันพุธลาวพัฒนา3ตะบนออก480ล่าง14ของอาจารย์เพิ่นเขาเลขวิ่งเขา4อยู่เนาะพี่น้องเนาะ เขา4อยู่พี่น้อง เห็นบ่ เลขวิ่งเพิ่น6เพิ่นให้6กับ4เข่า4พี่น้องเลขวิ่งเข่าที่4จับคู่ก็มีอยู่46 49 48นั่นก็ คันเลขติดศูนย์ก็มีแต่60เนาะพี่น้องเนาะบ่มี80 80บ่มี เอา มาตามกันต่อพี่น้อง แรงนี่ต้องตุ้มครึ่ง
เอาใหม่อีหยังคือว่ายืนผีเส้นไปใส่
นะ
ฮะ ยังไปจังไดล่ะ
วันศุกร์ วันศุกร์29พฤศจิกา67งวดสุดท้ายของเดือนพฤศจิกาเด้อ
แม่ไปเอาตู้ไม่เย็นนะ
ลาว พัฒนาอาจารย์ฉลอง
จักแล้ว
วิ่งลูดบนล่าง
เอออันนี้ยังเอาเลย เอาอยู่บ่
วิ่งลูดบนล่าง6
บ้านแม่ ก็หมู่บ้านแม่งอน
8 6กับ8เน้นที่
ทำไมมันเหนื่อยจังวะ
เน้นที่8เด่น8รอง6
ไอ้อ้วน
จับคู่บนล่าง จับคู่บนล่าง จับคู่บนล่าง6 9 8 5 3 3 3 6 2 8 2 2 2มีเลขเป่าเลขเบิ้ลเนาะพี่น้องเนาะเลขเป่าเลขเบิ้ล6 4
เราจะแต้งทอง
8 7
อย่าเว้า ตาคลิปอยู่เลย
1 1โอ้เลขเป่าเลขเบิ้ล3 3 2 2 1 1งวดนี้เลข3ตัวให้มาชุดเดียวหางเดียวได้พี่น้องเด้อ3 8 5เลข3ตัวอาจารย์เพิ่นให้มาชุดเดียว ชุดเดียวหางเดียว ที่นี่มาเบิ่งตัวเน้นบาดนี้ตัวเน้นตัวเด่น แต่ว่า6 6กับ8เด่นที่8เน้นติด8พี่น้อง8 5 8 2 8 7ตัวเน้นติด6เป็นตัวกันตัวร่อง เพราะว่าเลขวิ่ง8กับ6เป็นตัวร่องเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าพี่น้องมักเป่ามักเบิ้ลก็คือ3 3 2 2 2 1 1ได้อพี่น้องเด้อ ของอาจารย์เพิ่น
แม่เอาไม้ไปวางไว้ตรงนั้นน่ะ
เอาพี่น้องแคปหน้าจอได้อพี่น้องเด้อ มักชอบตัวใดก็เอาไปพิจารณาเบิ่งมื้อแลง 2 ทุ่มครึ่งลาวพัฒนา ส่วนตัวเน้นก็คือนี่แหละเดี๋ยวสิเบิ่ง นี่พี่น้อง ลายมืออาจารย์เพิ่นเขียนมาให้เนาะ ลาวพัฒนาวันศุกร์ที่29พฤศจิกา67วิ่งบนล่าง6กับ8อาจารย์เพิ่นเน้นในที่8วงกลมที่8ส่วนจับคู่นี่ก็69 85 33 62 82 22 64 78 11เลข3ตัว3 8 5นี่ละตัวเน้น85 82 87ให้ว่าเน้นติด8ได้พี่น้องเด้อ เน้นติด8นี่ล่ะ ลายมือของอาจารย์เพิ่น เอาพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอ
ของลงมา
มักตัวใดชอบตัวใดเฮาก็เอาไปพิจารณาเบิ่งมื้อแลง คันบ่มักเฮาก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะ
หน่อยไหม
อันนี้คือแนวทางซื่อเด้อพี่น้องเด้อเป็นแค่แนวทาง ขอบบุญขอบคุณอาจารย์ฉลองหลายๆครับผม ขอให้พี่น้องเฮารวยๆเฮงๆปังๆกันสู่ผู้สู่คนเด้อ เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม
นอนเหรอ บ่เสีย ลอยทั้งลอยอ่ะพนันเลยเอา บ่กล้านอนดอก